ทำอะไรอย่างเดียวเนี่ยถึงเวลาราคามันตกต่ำแล้วมันจะทำให้เราอยู่ลำบาก เพราะนั้นเนี่ยถ้าเราทำหลายๆอย่างเนี่ยเป็นผสมผสานเนี่ย มันก็จะทำให้เราอยู่ได้เนาะอันโน้นมั่งอันนี้มั่งอันเนี้ยก็จะหมุนเวียนก็จะมีรายได้ตลอด
พอเราอบรมมาเราก็เข้าใจแล้วก็มาปรับปรุงการทำสวนผสมของเรา
ก็เขาก็จะเปลี่ยนพฤติกรรมเช่นไม่ปลูกยางพาราอย่างเดียวไม่ทำนาอย่างเดียวอะไรเงี้ยก็จะปลูก หลายๆอย่าง
ปลูกหมากปลูกมะพร้าวปลูกกล้วย ใบเตย มันออกไม่พร้อมกัน เดือนเราอาจจะตัดได้ถึง 2-3 ครั้ง พอค่าใช้จ่ายประจำวันในบ้านพอสมควร
และที่สำคัญที่สุดคือได้น้อมนำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มาประยุกต์แล้วก็มาปรับใช้ ก็ทำให้ครอบครัวผมนะครับครอบครัวก็อยู่ได้นะแล้วก็จะขยายสู่สมาชิกหลายๆคนที่มาร่วมเรียนรู้กับพวกเราเนี่ย